สวัสดีจ้าพี่น้องไปเด้อมาทำงานกับแม่น้อย ทุกวันแม่น้อยจะออกจากบ้านเก้าโมงห้าสิบนาทีนะคะ ลงมาจากเทิงบ้าน พ่อใหญ่ยังกินกาแฟอยู่ <laughs> แนมลงมาเบิ่งเมียอยู่ ออกจากบ้าน เก้าโมงห้าสิบ เพื่อมารอรถเมล์รถเมล์สิมา ประมาณสิบโมงสามนาทีหรือสิบโมงห้านาทีประมาณนั้นนะคะ แม่น้อยก็สิลงมาก่อนประมาณสิบนาที บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องหยังย่างเล่นๆบ่ต้องไปเร่งรีบตัวเองมากมายนะคะ รู้สึกว่าเสียงรถเมล์นี่ค่ะ รถเมล์มาจากในเมืองแล้ว วันนี้แม่น้อยก็สิย่างไปข้ามไปทาเดี๋ยวรถเมล์ก็ไปวนกลับมาจากบ้านลูก มันสิไปถึงบ้านลูกชายพ่อใหญ่นะคะรถเมล์ แล้วก็วนกลับมาก็สิมาหับแม่น้อยเขาในเมืองพอดี แม่น้อยจะลงในเวลานี้ทุกมื้อ แล้วก็ ถ้ารถเมล์แบบนี้แล้วที่นี่รถเมล์ก็สิไปถึง ในเมืองป้ายมอง ตรงใกล้ๆห้านแม่น้อยนะก็สิประมาณ บางที่มันก็ สิบโมง สิบห้านาทีบางที่มันก็สิบโมง เอ่อสิบสามนาทีหรือสิบเจ็ดนาทีมันก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วแม่น้อยก็ย่างจากป้ายรถเมล์ไปเข้าหม้องเฮ็ดงานก็ประมาณสองนาที มันก็เลยเป็นการว่าเวลาเขาลง เวลาเขาลงแต่ละอ่าเขาเรียกหยัง ลงสมมติทำงานในแต่ละมือนะคะ เวลาเขาจากโมงออกจากโมงเขาก็ต้องเช็คให้มันครบ ชั่วโมงให้เขา แล้วก็เฮาบางมือเฮาก็เลทแหละเฮาบ่ได้เป๊ะๆดอก มันก็น้ำเพิงเรือเสือเพิงปลา บางที่ ลูกค้า เขามาช่วงเวลาเฮาใกล้สิหมดเวลาลูกค้าสั่ง เฮาก็ต้องเฮ็ดให้ร้านแน่เพราะร้านเขาอยู่ได้เฮาก็สิอยู่ได้แม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าเออ ถึงเวลาฉันสิเมื่อเลย มันก็คือจัง เฮา เฮาบ่ใจดีเพื่อแพ้เขาหั้นนะ มันทุกอย่างมันต้องช่วยเหลือกันค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิย่างบ่อย พี่น้องเพิ่นมาเม้นไว้ว่า เดี๋ยวเฮ็ดงานไปเรื่อยๆย่างดูๆก็สิจ่อย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวอั่น ก็บ่หอบดอก ช่วงใหม่ๆมันก็เจ็บคิงปวดคิงอยู่พี่น้องเฮ็ดงานเนาะ เฮานอนอยู่บ้านรักษาตัวกันนานพอสมควรเกือบครึ่งปีนะคะ ถามว่าอาการดีขึ้นบ่ มันสิเจ็บแค่เป็นบางช่วงค่ะ ตอนนี้มันบ่ได้เจ็บแบบเรื้อรังปานใด ถ้าเฮายกอีหยังเกินกำลังหรือ เฮายกอีหยังที่ ที่แบบว่ามันผิดท่านะคะ มันสิคือจังไฟช็อตค่ะแป๊บคือจังเขาเอามีดแหลมแทงสไลด์สไลด์ระหว่างหัวไหล่ หัวไหล่ขึ้นมาหาข้อนะคะแล้วข้อก็สิดังก๊อกก๊อก มันก็สิเป็นจังซี่แต่ว่า มันก็บ่ปวดตลอดเวลาเหมือนแตะกอนเนาะค่ะเนาะ มันก็สิโอเคแน่อยู่พออยู่พอได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ยาก็ ช่วงนี้ยาแม่น้อยก็ กิน กินแบบประหยัดละค่ะ เพราะมันใกล้สิหมดนะคะ ยาที่เอามาจากเมืองไทย ส่วนอยู่นี่มันไปหาหมอบ่ได้อย่างที่พี่น้องฮู้เนาะ ต้องโทรถามซื่อๆถ้าไปหาหมอได้หมอก็สิฝังเข็มให้ก็สิโอเคขึ้นนะคะ แต่ว่ามันไปบ่ได้นะคะก็ต้อง ถ้ามันไม่เดือดร้อนหรือว่ามันไม่จำเป็นจริงๆหมอก็บ่อยากให้ไปจังซี่นะ ก็บ่เป็นหยังมันก็ธรรมดา ผู้อื่นเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน เฮาก็ต้องเฮ็ดได้คือกัน เพราะว่าชีวิตเฮาต้องสู้ต่อไป ปัจจัยหลักก็คือเงินนะคะ ที่เฮาสิต้องเป็นตัวขับเคลื่อนในการใช้จ่ายหลายๆอย่าง แต่ว่าเว้าเรื่องจ่อยนี่ คือสิจ่อยอยู่บ่พี่น้อง อันย่างเข้าในครัวนี่ เดี๋ยวก็อันฮ้านนี้เฮ็ดอันนี้เขามากินทางในเดี๋ยวก็ฮ้านนี้เฮ็ดอันนี้เขามากินทางในย่างไปยามใดเขาชวนซิมสู่รอบไปโลด คันว่าเฮ็ดชูชิว่าซั่นก็ซิมหางมันจนเมื่อย มันสิจ่อยหรือมันสิอ้วนขึ้นกว่าเก่า แต่ว่าสำหรับการเปิดร้านมื้อแรกก็ได้รับผลตอบรับที่ดีอยู่พี่น้อง ได้รับผลตอบรับที่ดี แต่มันก็คุกคักแน่ล่ะค่ะ เพราะว่า หนึ่งมันเป็นร้านใหม่ทุกอย่างมันใหม่หมด บ่ได้ใหม่เฉพาะอ่าในโซนบ่ได้ใหม่เฉพาะในแผนกของแม่น้อยแม่น้อยเอิ้นผิดเนาะมันสิเป็นแผนกแผนกเนาะครัวไผครัวมันแต่มันเป็นร้านเดียวกันนั่นแหละค่ะ มันก็สิคุกคักแน่หนึ่งของสั่งมาแล้วแผนกนี้ก็เอาไปแผนกนี้ก็เอาไป บางที่มันขาดก็ต้องยืมกันก่อนเพื่อที่เขาจะซื้อมาเพิ่ม เพราะว่าในการเปิดร้านใหม่มันก็ยุ่งยากแน่นิดหน่อย เมื่อวานนี่ก็คุกคักนิดหน่อย ตรงที่ว่าเวลาเขาสั่งเมนูแล้ว เฮาจัดเรียงของเฮาไว้แล้วบัดนี้ของมันมาหลายตู้แช่มันก็เลยล้นกันก็เลยมาอัดบัดนี้มันแล้วเฮาก็หาหาบ่เห็นพี่น้องเออ ก็ได้เอิ้นกันมาหาซอยกัน ก็ จักหน่อยมันก็คงเข้าที่แหละค่ะ ตอนนี้มันใหม่อยู่มันยังแบบว่าทุกสิ่งอย่างมันยังบ่ลงโตในการวางของเนาะแต่สำหรับชูชิมื้อวานนี่ก็ หลายคักอาหารไทยก็หลายคักอยู่มื้อวานแม่น้อยได้ ลวกเส้น ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ประมาณสี่ถุง ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวสี่ถุงก็หมดค่ะ เพราะว่าส่วนมากเพิ่น คนบ่กินเผ็ดเนาะเขาเจ้าสิสั่งเป็น เป็น อ่าผัดเส้น ผัดเส้นใส่ผักแล้วก็มันสิมีหมูมีเนื้อมีกุ้ง แล้วแต่ผู้ใดสิสั่งแล้วก็สิมีผัดข้าว แล้วก็มี ผัดปาปริก้า ใส่อ่า ใส่หน่อไม้มันก็สิมีอาหารที่ง่ายๆน่ะค่ะที่ที่ว่า ถ้าว่าคนไทยกินมันก็สิบ่รสจัดเนาะแต่สำหรับคนที่ไม่กินรสจัดก็ถือว่าโอเคเพราะเราต้องเฮ็ดอาหารในโซนที่ เอ่อ ค่อนข้างที่ทุกคนกินได้หลาย แต่ว่าเมนูเผ็ดสำหรับเราก็มีค่ะ ใส่เป็นพริกสดไทยเลยค่ะก็มีค่ะ แต่ก็อันนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ไผกินได้นะคะ หรือบางคนก็ขอเป็นพริกป่นเพิ่มเราก็เพิ่มพริกป่นให้ สำหรับมื้อวานชูชิ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของแม่ย่าน้อย แต่ก็ยังบ่สามารถสิ control ได้ช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าช่วงเช้านี่มันเป็นอีหยังที่เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บมันต้องสองเมนูอะค่ะพี่น้องมันสองอย่างมันแล่นหน้าแล่นหลังเนาะช่วงเช้าก็สิยุ่งแน่ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับอ่าคาสซ่าหรือหม่องรับเงินจ่ายเงินแม่น้อยต้องดูแลเองนะคะ แต่โชคดีตอนนี้เริ่มอ่าช่วงเช้าที่เปิดมื้อวานนี่มื้อแรกน่ะก็เอิ้นนายค่ะ ทุกคนก็เอิ้นหมด <laughs> เพราะว่าแต่ละแผนกมัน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 บ่รันมันบ่ทำงาน ก็เลยได้เอิ้นกันทุกคนนั่นแหละซอยกันเมื่อวานในแผนกอื่นว่างก็แล่นมาซอยแม่ใหญ่น้อยอยู่ ผู้ที่ยืนอยู่ใกล้นะคะ มามารับออเดอร์แล้วก็มาซอยเบิ่งตรงเก็บเงินน่ะค่ะ ซึ่งตอนช่วงบ่ายมามันว่างแน่แล้วช่วงซาคนบ่ายสองกว่าค่ะ คนเขาซาแน่แล้วเราก็ได้มีเวลามาเรียนรู้พอตกจากบ่ายสามไปแม่น้อยก็รับผิดชอบเองได้ โดยการรู้ว่าอ๋อนี่ถ้าเขาสั่งซูชิกดปุ่มนี้เขาเขาสั่งอ่าซูชิแบบม้วนธรรมดามันสิมีเขาสิจัดเป็นแผนกไว้ ส่วนอาหารไทยเขาก็สิจัดไว้เป็นแผนกแล้วก็อิหยังที่เสริมออกมาเป็นพิเศษอย่างเป็นน้ำเป็นอิหยังจั่งซี้สิกินอูตอนนั่นอูตอนนี้นะ มันก็สิมีอีกคือว่าสิกินสิกินเมนูนี้แต่ฉันบ่เอาอันนี้จั่งซี้นะเฮาก็มันก็สิมีออกมาอีกบัดนี้เวลาเฮากด เวลาเฮากดให้เขาจ่ายเงิน มันก็สิมีช่องว่าเขาจ่ายแบบใส่สวีทหรือเขาจ่ายแบบอ่าใส่คุด หรือเขาจ่ายแบบเงินสด แต่ว่าส่วนมากเขาจะใส่เป็นคุดแหละเป็นบัตรเขาก็กดตามไป มันก็สิออกมาบัดนี้บิลมันออกมา มันสิออกมาพร้อมหมายเลขอะเฮาก็ต้องเอาบิลส่วนหนึ่งน่ะ ให้กับลูกค้าไปแล้วบอกเขาว่าของเขาหมายเลขที่เท่าใดแล้วบิลหางมันที่เขาสั่งอีหยังมันสิออกมาอีกใบหนึ่งแล้วก็พร้อมหมายเลขพอเราเฮ็ดเสร็จบ่ต้องไปเสิร์ฟพอเราเฮ็ดเสร็จเราสิเอิ้นพนักงานบริการ เขาสิยืนอยู่แถวหน้าตู้เรานั่นแหละ เขาสิยืนไว้แต่บริการซ้ำมีผู้เดียวแหละ แต่ว่าเขาสิยืนอยู่ระหว่างห้าแผนกทางหน้าร้าน ถ้าเขาเห็นอาหารปั๊บเขาก็สิย่างมาเลย แล้วเขาก็สิหยิบบิลไป เขาก็สิส่งถึกถึกโต๊ะนะคะ แต่อีกสองแผนกนั่นมันเป็นแผนกปิ้งย่างแล้วมันต้องใช้ระบบการรอเขาก็สิเป็นแบบ เหมือนเอ่อบัตรเอิ้นแบบไฟฟ้าน่ะตืดๆๆน่ะค่ะ เวลาไปเสร็จแล้วเขาก็ให้ใบไป เวลาเสร็จเขาก็กดปุ่มแล้วก็ให้ย่างมารับเอาเอง อยู่สองแผนกข้างแม่น้อย ส่วนของแม่น้อยนี่สิเป็นไทยชูชิแล้วก็สลัดบาร์เคบับแล้วก็พิซซ่าเมนูอ่าพิซซ่านี่สิมีพนักงานบริการถ้วยจานเขาก็เก็บเองล้างเองเรามีหน้าที่ยุ่งอยู่ในครัวของเราอิหยังขาดเหลือเราก็ตักเราก็เสริมเอา ซึ่งมันบ่ยากคันมันลงโตแล้วนี่ของมันขาดเหลือแต่ละมื้อก็บ่บ่หลายเราก็เอาเฮ็ดอันนี้ตื่มยามมื้อเช้าเราเข้าไปเราก็เอานี่ตื่มไว้จั่งซี้นะคะ ส่วนชูชิแม่น้อยก็ถือว่าเป็นการเรียนได้สองมื้อค่ะ มื้อแรกเรียนวันเสาร์ แล้วก็ มาจับมัดมือเลยวันจันทร์เปิดร้าน ก็ถือว่าได้ได้หลายแล้ว แล้วก็เริ่มเริ่มจำว่าเมนูนี่มันมีอ่าอีหยังแหน่จักชิ้นจักชิ้นนะคะ แล้วตรงมันมันต้องใส่อีหยังแหน่ในจาน แล้วก็ ราคาเท่าใด เวลาเฮ็ดออกมาเฮาสิเบิ่งตามตามนั่นแหละ แต่ว่านายเพิ่นก็ว่าไม่มีใครเก่งหรอกฉันก็ลืมเหมือนกันก็ต้องวางเมนูไว้แล้วก็บางทีฉันก็จำไม่ได้หรอกอะไรเท่าไหร่เพราะว่าสมองมันจำไม่ได้เท่ากันหรอก ขนาดฉันทำมานาน นายก็กำลังใจดี เออ เพื่อนร่วมงานก็รุ่น แผนก แผนกอยู่ข้างๆคันครัวเขาบ้างเขาก็รุ่นข่อย รุ่นว่าข่อยน่ะสิเฮ็ดชูชีออกมาจั่งใดเขาเจ้าก็ว่าเออ อันเธอเฮ็ดนะเธอเคยเฮ็ดประจำอยู่บ่ว่าบ่ ฉันบ่เคยประจำดอกแต่อาศัยว่าฉันเป็นคนเฮ็ดกับข้าวก็คิดว่ามันน่าสิ คุ้นมือชำนาญมือแนมไปนำแนมรสนำนะคะ พี่น้อง เรื่องกินนี่ กับข้าวบ่ต้องห่อค่ะ เพราะว่าทุกแผนกนี่กินได้ค่ะใครอยากใครอยากกินอีหยังก็ไปบอกกันเฮ็ดให้กิน ให้กันกินอ่าแบบว่าผู้ใดอยากกินเมนูนี้ก็บอกให้แผนกนั้นเฮ็ดให้เฮาให้เฮากินนะคะ อาหารการกินกินฟรีในร้านนะคะก็ชากาแฟ น้ำดื่มอีหยังมีทุกอย่างนะคะสำหรับให้ลูกน้องกิน อยากกินหยังก็กินไปเลยสิกินจักเวลาก็เรื่องของเธอ เธอมีปัญญากิน แต่ว่า แม่น้อยน่ะคันย่างเข้าไปข้างในน่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็แผนกนั่นเฮ็ดอันนี้มาเอาย่างไปอีกผู้หนึงกินอันนึงก็เอิ้นกันซิม คาดหวังว่าสิจ่อย <laughs> หรือสิรั่วหรือสิอ้วนแฮงกว่าเก่าสิบ่ย่างแบบตุบปัดตุบปัดบ่พี่น้อง มาเบิ่งกันว่าหนึ่งเดือนผ่านไปข้อยสิจ่อยหรือข้อยสิอ้วนขึ้นกว่าเก่าเนาะ สำหรับ การเฮ็ดงานมื้อแรก ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีค่ะ แม่น้อยเฮ็ดงานกลับบ้านกลับถึงบ้านนี่สองทุ่มกว่าทุกมื้อนะคะ เพราะว่าเราต้องนั่งรอรถเมล์เนาะตารางรถเมล์มัน มันต้องรอคันบ่อันมาตรงเวลาเราออกงานแล้ว แต่เราก็ต้องท่ารถเมล์อีกประมาณสามสิบนาทีค่ะ จั่งสิมีรถเมล์มาบ้านคันย่างก็ได้อยู่ซ้ำซ่าสามสิบนาทีนี่คันรอรถเมล์เราก็ย่างฮอดแล้ว แต่ว่าเราก็อยากนั่งเซามีแรงแม่นบ่ล่ะเพราะว่าเบิดมื้อทั้งเราเฮ็ดเราเฮ็ดเรายืนเราย่างอยู่หมดมื้อเด้ค่ะ งานครัวพี่น้องก็เข้าใจเนาะเสร็จอันนึงก็เหลืออันนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องเติมของเราต้องเตรียมของตลอด ยิ่งชูชินะคะ เป็นงานที่ เล็กๆน้อยๆประจ้องประแจงอ้าวเดี๋ยวกุ้งหมดเอากุ้งออกจากตู้เดี๋ยวสาหร่ายหมดเอาสาหร่ายออกจากตู้ อ่ะปลาเส้นมอนนี่ หลักเลย ออกหมู่บ้านนี่สี่รอบนะคะ แล้วก็หุงข้าวเมื่อวานสองหม้อหมดเลยค่ะ หุงข้าวชูชิสองหม้อหมด แล้วตอนนี้แม่น้อยต้อง ส่วนผสมทุกอย่าง เริ่มสิเข้ามาสู่แม่น้อยมื้อนี้ยิ่ง ทุกอย่างเขาต้องประเคนความรู้แม่น้อยหลายที่สุดแล้วค่ะ เกี่ยวกับน้ำซอสน้ำหยังเฮาเวลาบ่มีเขาเฮาเฮ็ดได้แล้วมื้อนี้นี่คือนายสั่งของเขามาให้ครบเลยตามเมนูแล้วก็ทุกอย่างเพื่อแม่น้อยสิต้องรับให้เต็ม ในวันที่สาม ขณะที่เรียนก็ต้องเฮ็ดงานนำ <laughs> นะคะบ่ได้ว่าเรียนอย่างเดียวขณะที่เรียนก็เฮ็ดงานรับออเดอร์ เหมือนเดิม เฮาก็เรียนไปนำเบิ่งไปนำซอยกันไปมันก็จะได้จำได้นะคะ แซ่บ หางมันนี่อันหางมันบ่งามนี่ข้อยกินทุกรอบ ข้าวก็บ่ต้องกินดอกบ่ต้องห่อกลับมาฮอดบ้านก็บ่ได้กินข้าวค่ะพี่น้องนอกจากว่า สิอยากมากินอิหยังพิเศษอย่างคือฮอดตำบักหุ่งก๋วยเตี๋ยวอิหยังซี้เออดึกก็อาจสิเฮ็ดกินนะคะกลับมาฮอดมันก็เมื่อยล่ะกลับมาฮอดก็อาบน้ำกินยาแล้วก็นอนเบิ่งหนังเล่นเกมแล้วก็หลับแหละ พ่อใหญ่ก็เป็นแผนกมาถามไถ่เป็นจั่งใดแล้วก็ยามมื้อเช้าก็มาปลุกเมียถึงสิ มีนาฬิกาปลุกเลาก็มาปลุกคือเก่า มาปลุกเมียชงกาแฟนั่งท่าอยู่ในห้องครัว เมียอาบน้ำแต่งตัวแล้วแล้วก็ แม่ย่างแม่น้อยย่างออกมาเพิ่นก็สิมาปิดประตูมาส่งเมียทุกเช้าล่ะค่ะส่งเมียอยู่ประตูทุกเช้านะคะ ก็ ขอบคุณพี่น้องเป็นกำลังใจ แม่น้อยคิดว่าแม่น้อยสิต้อง เรียนรู้ มันเป็นการโชคดีคือหนึ่งอาชีพในอนาคตข้างหน้านะคะเฮากลับไปเมืองไทยเฮาสอนลูกได้สอนลูกหลานสอนน้องสอนนุ่งสอนหลายๆคนเพื่อจะเฮ็ดชูชีขายในตลาดหรือร้านค้ามันบ่แน่เสมอไปมีความรู้ไว้แม่น้อยสิพยายามเก็บเกี่ยวเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆให้ได้ที่สุดเท่าที่ อันมันสมองทู่ๆตู้ๆก็ไม่น้อยนี่มันสิได้เฮ็ดได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ ช่วงนี้มีเวลาถ้าช่วงไหนมีได้ว่างก็สิแล่นไปสลอสแลอยู่แถวๆพิซซ่า เพราะว่า อัธยาศัยถือกันหมดทุกคนในห้างแล้วเขามักแซวแม่น้อยเพราะแม่น้อยเป็นผู้หญิงคนเดียวอยู่ในฝั่งของเงินแผนกอาหาร คันข่อยย่างผ่านเฮ้เฮ้ อูเช็คตา เอ้าเฮาก็ต้องว่าเฮ้ยมึงหลบกูแน่ขอโทษเด้อทางกูสิย่างกูแบกของบ่ล่ะ เวลาเขาอั่นเห็นแม่น้อยเฮ้เฮ้อูเช็คตาเลย ก็เลยหัวขวัญกันมื้อวานถูกแกล้ง ข่อยย่างหาแก้วน้ำข่อยบ่เห็นข่อยย่างจนศูนย์ย่างเข้าย่างออกซุมผู้ชายมันก็ยืนเซยซุมผู้ชายเขาก็ยืนเซยผู้มันเอาไปเก็บ ก็ย่างไปหามุมนั้นมุมนี้ผู้ชายมันหันต้องเป็นสิบเนาะ เป็นสิบกว่าพุ่นเนาะจักผู้ใดแล้วบัดนี้ข่อยเลยย่างไปหม้องล้างจานก็บ่เห็นอีกข่อยถามอันมุสามุสาคนล้างจานเธอเห็นแก้วฉันบ่ฉันบ่เห็นอีหยังเลยว่าซั่นเอาเลยลิโตนนี่แก้วเธออยู่นี่ว่าซั่นโอ้ยฉันละเมื่อยเธออย่าไปเสื่องฉันของฉันใบเดียวแต่ในร้านบ่มีคือของไผหรอกฉันฮู้อยู่ฉันอยากเสื่อง มันก็เอามากินน้ำนายว่านายเห็นแก้วยามไหนเธอทำให้ฉันแน่ใบนึง เธอทำให้ฉันแน่ใบนึงแต่ว่าใครอยู่ เฮ็ดงานก็ดีตรงที่ว่าหมู่เฮ็ดงานมันบ่น่าบึ้งใส่กัน ซอยถึงบ่แม่นงานของเฮาก็ซอยขนาดแม่น้อยไปนั่งไปยืนแล่ปลายทางใน สำหรับชูชีเขาเจ้าก็มาซอยแม่น้อยวางไว้เขาเจ้าก็มาแพ็คเอาพลาสติกแพ็คซอยเออลางเทื่อแม่น้อยเก็บของแล้วเขาก็มาเซ็ตซอยเวลาของแม่น้อยว่างเวลาเขาเฮ็ดแม่น้อยก็ไปเซ็ตซอยกันมันก็สะแนนต่างคนต่างใจดีต่อกันเนาะการเฮ็ดงานเฮาต้อง พึ่งพาอาศัยกัน หรือว่าการเฮ็ดงานในร้านก็คือกัน ถึงเวลาเฮาสิออกเป๊ะๆมันก็คือจั่งมันก็ออกตามเวลาเฮาได้อยู่ถ้าสมมุติว่าในช่วงนั้น ลูกค้าบ่มีอิหยังบ่มีจั่งซี้แต่ถ้าว่าลูกค้ามาเฮากำลังสิออก แต่ว่าเวลาตารางรถเมล์เฮามันยังทันอยู่จั่งซี้เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เขานะคะ เอาล่ะค่ะ การทำงานบ่มีอิหยังบ่มีอุปสรรคบ่มีอิหยังว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง การทำงานทุกอย่างเนาะบ่ว่าทุกทุกอาชีพทุกสาขา มันก็มีทั้งความสุขและความทุกข์แต่ทุกอย่างถ้าสุขใจทำงานไปมันก็มีความสุขระยะเวลาหนึ่งวันนี่มันสิผ่านไปไวแต่ถ้าเฮ็ดงานแล้วรู้สึกว่าอึดอัด กดดันบ่มีความสุข ทุกหนึ่งนาทีทุกสองนาทีนี่เป็นอีหยังที่ช้าที่สุดนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณที่บ่ทิ้งกันนะคะ ถึงบ่มีค่ะอ่าบ่มีคลิปกิน แต่ก็จะพยายามมีคลิปมาบอกเล่าด้วยนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ